เขาบอกว่า มายเดย์ เนี่ยเดินป่าเนี่ยไม่หลงเลย
เขาเรียกอะไรเหมือนมันมีภาพที่มันติดอยู่ในความจำอ่ะ
ทุ่งใหญ่ที่เขาบอกว่าเป็นที่ปราบเซียนเป็นเขาเดินเคยหลงไหม
ไม่เคย
มายเดย์ เนี่ยก็เกิดและเติบโตในเขากระโจมนะแต่ก่อนเห็นบอกเขากระโจมเนี่ยมีเสือด้วยเหรอ
มีครับเป็นรอยเดินตามถนนรถเลย
เฮ้ย เสือแอบอยู่เสือซุ่มอยู่
ในร่อง ใช่ครับเสือเจ็บผมก็มองไป แล้วมันเหมือนมีอะไรแฟบ เอ๊ะไม่ได้มันต้องตามดูอีกก็ตามไปเรื่อยๆจน มีพุ่มไม้
ครับ
ผมมุดแหวกหญ้าเข้าไป
ฮะ
มันกำลังจัดการกับเหยื่อที่ได้มาอยู่
ฮะ ฮะ
หลบความหน้าลงเสือมันก็ขี่หลัง
โอ้โห
กัดตรงไหล่เนี่ย
โอ้โห ร้านวัตถุมงคลออนไลน์คงกระพันสโตร์คือสถานที่ที่เราได้คัดสรรและก็รวบรวมวัตถุมงคลจากวัดชื่อดังทั่วประเทศที่ผมเคยไปถ่ายทำรายการนะครับภายใต้แนวคิดที่ว่าเพื่อช่วยทางวัดให้เช่าบูชาและทำให้ผู้ชมนั้นได้เข้าถึงวัตถุมงคลได้ง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนเงินปัจจัยจากการทำบุญก็จะนำไปทำนุบำรุงวัดหรือใช้ในสาธารณกุศลต่างๆท่านผู้ชมสามารถร่วมเป็นสะพานบุญกับเราได้ที่คงกระพัน .com หรือเข้าไปที่ LINE @บางอ้อหรือ QR Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอขณะนี้นะครับเช่าวัตถุมงคลกับเราแน่นอนว่าคุณจะได้ของดีได้ของแท้ได้ทำบุญแล้วก็ได้สนับสนุนช่องเราให้มีคอนเทนต์ดีๆต่อไปครับ
แล้วรูปไง ได้ดีไหมดีไหม
ไหนฮะไหนฮะไหนฮะโชว์หน่อยโชว์หน่อยต้องโชว์หน่อยโหนี่หนังสือระดับโลกต้องวางเบาๆเบาๆเบาๆนะโชว์หน่อยรูปนั้นนะรูปที่ว่านี้นะในตำนาน
ต้องโชว์
โอ้โห
คือรูปนี้ไม่เคยเปิดเผยนะคุณหนุ่ม รูปเสือโคร่งอันนี้
ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนนะท่านผู้ชมอันนี้เนี่ยมูลนิธิกระต่ายในดวงจันทร์เนี่ย
อืม
ถือว่าให้เกียรติรายการเรามากนี่ท่านผู้ชมจะเห็นพร้อมผมนะ
ฮะ
ครั้งแรกในโลกนะแล้วบันทึกไว้เลยนะด้วยสายตานะ
อืม
ยังไม่เคยถูกตีพิมพ์ที่ไหนนะเดี๋ยวต่อไปเนี่ยภาพนี้คงต้องถูกอยู่ในนิตยสารระดับโลกอันหนึ่งนะฮะ
เป็นภาพอุบของลุงอ๋อยเขาจะไปลงหนังสืออุบไว้
อุบเอาไว้อุบเอาไว้เป็นภาพเอกอุ
ไปทำหนังสือฮะนี่หนัก7 โล <laughs> หลายรูปในเล่มนี้เคยเปิดเผยบ้างแต่รูปนี้ไม่เคย
ครับ ครับ
นะฮะ
โอ้โห
รูปนี้
แม่งท่านผู้ชม
นี่รูปนี้
ทั้งคอมโพสนะ ทั้งแววตานะ โอ้โหเป็นเสือที่ใจดี
ดูแบบหน้าไม่โหดนะ
น่าดูแววตาเขาไม่ได้จ้องจะกิน มายเดย์ อ่ะ
ใช่
เขามองว่า เฮ้ยไอ้ตัวนี้มันอะไรวะ ไอ้สองขาลุกขึ้นยืนเดิน เอ๊ะมันอะไรวะนะเขาคงสงสัยอะ
เสือเป็นอย่างนี้แล้วไม่มีอันตรายเหรอฮะโดยทั่วไปก็อย่างนี้แหละ
โหแล้วแบบ
แต่นี่มันใกล้ไปหน่อย <laughs> เลนส์200ถึงถ่ายได้ฮะเพราะมันใกล้ไง
ถึงถ่ายได้ใหญ่โตขนาดนี้โอ้โหท่านผู้ชม นี่นะ สำหรับช่างภาพนี่รอกันทั้งชีวิตนะนี่ถ้าช่างภาพแบบแล้วไปได้ภาพอย่างนี้มานี่แอคน่าดูนะพี่ปุ๋ย
ยืด
โอ้โห
คุยยันลูกบวช
<laughs> อย่างนั้นเลยนะอย่างนั้นเลย
<laughs> มันยากจริงๆมันยากจริงๆฮะมันเป็นเกมของช่างภาพ
My Day My Day
ต้องเสือโคร่ง
อันนี้คือภาพหนึ่งนะมีคือภาพหนึ่งเขาบอกว่า มายเดย์ เนี่ยเดินป่าเนี่ยไม่หลงเลย
อืม
มายเดย์ มันยังไงฮะป่านี่มันก็เหมือนกันหมดอะพี่ปุ๋ยเนี่ยเดินไปเอาของนิดเดียวยังหลงเลย
หลง หลงไม่กี่รอบ
ทำไมเราเดินป่าไม่หลงทั้งที่เราก็ไม่รู้จักอะ
<laughs> จริงๆ
มันมีทริคอะไรแนะนำได้ไหม
เทคนิคที่ผมใช้บ่อยๆก็คือ
ครับ
อย่างพื้นที่ที่ผมไม่เคยเดินอะไรเงี้ย
ใช่
พอได้เดินปั๊บอะ
ครับ
เดินประมาณสักระยะหนึ่งอะผมใช้วิธีหันหลังกลับไปมองด้านหลัง เหมือนจำภาพด้านหลังไว้
มันก็เหมือนกันหมดนะ
มันก็
<laughs> ป่าก็เหมือนกันหมดนะ
ไม่เหมือน
ไม่เหมือน
เนี่
จริงๆ
เลย
ยอย่างเงี้ย
บอกไป
คุณหันไปมองเนี่ย
บอกแล้วบอกอีกนึงก็
เอาจริงๆมัน
มัน
เขาเรียกอะไรเหมือนมันมีภาพที่มันติดอยู่ใน ความจำอะ หน่อยหนึ่งซึ่งมันก็ไม่ใช่ทั้งหมดนะ แต่เวลาที่เราเดินผมเดินเองเนี่ย ผมก็ เดินเดินเดินหันหลังกลับ เดินเดินเดินหันหลังกลับ
จำไว้
ใช่ครับ
ถ่ายรูปได้ไหมเดี๋ยวนี้ถ้าเรามีมือถือแล้วอะเราสมมติว่านักท่องเที่ยวอะเอาง่ายๆเอานักท่องเที่ยวไม่ใช่ มายเดย์ อะไปเดินป่าหรือพื้นที่ที่เราไม่รู้จักเราถ่ายรูปไว้แล้วก็เดินไปแล้วก็ถ่ายรูปไว้แล้วบางทีรูปเนี่ยเรายังเอามาแคะขยายได้นะดูได้ว่ามันต้นไม้ต้นเดิมหรือเปล่าอันนั้นใช่
ครับ
พอจำได้แต่ มายเดย์ นี่ใช้สมองเลย
ครับ
จำได้เลย
จำได้
แล้วเวลาเรากลับมาปุ๊บอ๋อตรงนี้
ใช่
กูผ่านไปแล้วนี่หว่าเมื่อกี้
ใช่ครับ
ใช้เทคนิคนี้
แต่ถ้าเราเดินอย่างเดียวเลย
ไม่มอง
ไม่มองกลับหลังเลย จำไม่ได้ เพราะมันจะไม่มีภาพ สำหรับเดินกลับ
อ๋อนี่ไงพี่ปุ๋ยเหมือนเราเดินแล้วเราหันมาเดี๋ยวกลับมาต้องเห็นภาพนี้นะแล้วเดินไปเรื่อยเดี๋ยวกลับมาอ๋อเดี๋ยวต้องเห็นภาพนี้นะแต่จำได้
ใช่ จำได้ครับ
จำได้ยังไง
<laughs> เป็นสัญชาตญาณนะ
คือผมมองผมก็จำไม่ได้อยู่ดีแหละเพราะมันเหมือนกันหมด
ใช่ มันเหมือนกันหมดสำหรับพวกเรานะ
นะ
ครับ
แต่สำหรับ มายเดย์ ใช้วิธีนี้
ใช่ครับหลักๆเป็นวิธีนี้
เราไม่ใช้มีด
บางที
ไม่
มีดฟัน
มีด
ต้นไม้กิ่งไว้
มีดฟัน เมื่อก่อนตอน เดินป่าใหญ่แรกๆเขาอ่ะก็แนะนำให้ฟันนู่นฟันนี่อะไรเงี้ย
อืมอืม อืม
แต่สำหรับผมไม่อยากจะฟันอ่ะ
อืม
อ๋อ
เออ
รักต้นไม้
แบบบางทีเราฟันถามว่ารักต้นไม้ไหม มันก็ไม่ถึงกับขนาดนั้นแต่คิดดูต้นไม้กว่ามันจะโตได้
อืม
ต้นหนึ่งเท่านี้มันใช้เวลาเท่าไหร่อะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็รู้สึกเสียดายต่อให้จะเป็นต้นใหญ่ เราไปเฉาะหน่อยนึงเกิดมันติดเชื้อราอะไรเงี้ยต้นมันก็
อืม อืม อืมตาย
ตายได้อะไรเงี้ย
โอ้เขาคิด
ก็เลย
เขาลึกแล้ว
ไม่ค่อยอยากฟัน
นี่เด็กกระต่ายในดวงจันทร์ของจริงเลยเด็กมูลที่นี้นะจะรักต้นไม้นะคุณผู้ชมเพราะว่าเขาฝึกเขาอบรมนะเวลาเข้าค่ายใช่ไหมเ
นี่
ครับ
ขาจะให้เห็นถึงกระบวนการเติบโตของต้นไม้กระบวนการเติบโตของป่ากว่าจะทับถมกว่าจะเกิดเป็นธรรมชาติมีน้ำมีอะไรนี่เขาลึกซึ้งเลยจะฟันต้นไม้นี่เฮ้ยเดี๋ยว
ใช่
เพิ่งรู้เนี่ย
เชื้อราหรือแมงเข้าไปกินต้นกลายเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาไม่สบาย
ใช่ครับ ครับ
แล้วกว่ามันจะงอกขึ้นมาต้นขนาดนี้ใช้เวลากี่ปีอยู่ๆไปฟันทำสัญลักษณ์ซะโชะ
<laughs>
นี่รู้สึกผิดเลยนะพี่ปุ๋ยนั่งข้างๆนี่
ผมฟันแรก
รู้สึกผิด <laughs> นี่ นั่งข้างๆนี่รู้สึกผิดเลยนะเพราะฟันมาตลอดชีวิต
เพราะว่าพอหลงเมื่อไหร่ก็ต้องฟันแล้วไม่เอาแล้วเพราะไม่คุ้มกันฮะเพราะว่าผมจำอะไรไม่ได้ไม่เหมือนเขาไง
ต้องฟัน บางคนก็ฟัน
ตรงนี้
บางทีก็เรา
หักนิดนึงได้ไหมแก๊ก
ก็ได้นะ
แก๊กแก๊กไปเรื่อยเลยพี่ปุ๋ยก็จะเห็นว่ามันห้อยลง
จริงพวก กิ่งอะไรเงี้ยเราหักเป็นสัญลักษณ์ไว้ก็ได้
ใช้วิธีหักเอาแล้วกันอย่าฟันเลย
เท่าที่แบบใช่ <coughs>
ก็เป็นวิธี
วิธี
ที่เราใช้มา
ครับ
เป็นสัญชาตญาณที่ทำให้ มายเดย์ เนี่ยจำได้ มะลิกับกระรอกก็จำได้เหมือนกัน
ได้ครับได้หมด
เคยหลงไหม เข้าไปถ่ายในป่าเนี่ยทุ่งใหญ่ที่เขาบอกว่าเป็นที่ปราบเซียนโอ้โหทุ่งใหญ่เป็นเขาเดินเคยหลงไหม
ไม่เคย
เฮ้ยนี่เขาประสบการณ์นัก เดินถ่ายรูปในป่าเขาต้องหลงสิเขามีประสบการณ์เขาก็หลงพี่ปุ๋ยก็หลงมายเดย์ไม่หลงเหรอ
ไม่เคยหลงเลยครับ
กว้างใหญ่แค่ไหนไม่หลงห้วยขาแข้ง
ไม่หลง
เหรอ
ครับ
ก็มีคนนำทางไปด้วยสิ ป่าไม้
ก็แรกๆก็มีแต่บางทีอ่ะเราเวลาถ่ายสัตว์อ่ะ
อืม
ไปหลายๆคนอ่ะมันโอกาสที่จะได้รูปมันก็ยากขึ้นไปอีก step หนึ่ง
อืม
เพราะว่าอย่างเราอ่ะเราเดินแล้วเราต้องอย่างงุ้นอย่างนี้เรารู้วิธีของเรา
ฮะ
เพื่อให้แบบเข้าหาถึงสัตว์ได้ง่ายอะไรเงี้ย
ครับ
แต่ถ้าแบบมีคนไปกับเราถ้าไม่ match กันอ่ะคือไม่เข้าใจ
อืม อืม
ไม่ตรงกันอะไรเงี้ย
อืม
ก็อาจจะแบบไม่ได้อะไรเงี้ย
อื <coughs> ม
ก็พยายามจะไปคนเดียวหรือสองคนแค่นี้
อืมแล้วบางทีเดินตามสัตว์เนี่ยมันก็ต้องนอกเส้นทางถูกไหมพี่ปุ๋ย
ใช่
มันจะไปแบบด่านเรื่อยเปื่อยก็ไม่ได้ไม่เจอ
ครับ
ถูกไหมฮะ ก็ไปเดินไปเรื่อยเปื่อยแต่กลับถูก
ครับถูก
ผมว่ามันเป็นเหมือนกับนะของคนที่เกิดในป่านะเขาสามารถ
สัญชาตญาณเขานะ อืม อืม
รู้ว่าออกไปไหนต้องเขามันโดยสัญชาตญาณ
อืม
พระเพทมาก็พูดถึงอย่างนี้เหมือนกันพวกคนเกิดในป่าเนี่ย
ครับ
เขาบอกก็จะ มันไม่หลงอ่ะมันรู้ว่า
เขาก็รู้
ถ้าเป็นคนเมืองเนี่ยจะไม่รู้แล้ว วนเป็นวงกลมแล้ว
เพราะเราคนเมืองเราใช้เส้นทางการเดิน เราใช้มีทางบอกเราเห็นอยู่แล้วว่ามันเป็นอะไรแต่คนในป่าเนี่ยเขาใช้สัญชาตญาณบางทีดวงอาทิตย์ไหมตะวันไหม
ดูวะ
ไม่เคย
ไม่สนใจโอ้โห
ไม่มองตะวันด้วย
คือบางทีตะวันมันก็เปลี่ยนทิศใช่ไหมบางทีเราเดินอะเส้นทางที่เราเดินเราไม่บางทีมันไม่สามารถอ้างอิงกับ พระอาทิตย์ได้อะไรเงี้ย
แต่เราไปได้
บางทีเราก็เดินแซกไปแซกมาขึ้นนู่นลงนี่ อะไรเงี้ย
เนี่ยแหละครับความได้เปรียบ
แต่กลับถูก ความได้เปรียบของเขา
ของคนแบบนี้
นะก็อย่างที่บอกว่าอย่าง มายเดย์ เนี่ยก็เกิดและเติบโตในเขากระโจมนะแต่ก่อน
ครับ
เห็นบอกเขากระโจมเนี่ย มีเสือด้วยเหรอ
มีครับเมื่อก่อน
เมื่อก่อนมีเหรอ
มีครับ
เร็วๆนี้ก็มีไม่เหรอ
แต่ ปัจจุบันนี้ก็ยังมีเห็นร่องรอยได้อยู่
มายเดย์ เคยเจอ
เคยเจอครับ
รอยเสือที่เขากระโจมเหรอ
เจอ ใช่ครับ
เห็นบอกตกตื่นกันทั้งเขากระโจมเลยว่าเจอรอยเสือไปเจอที่ไหนฮะ
โอ้โห เจอที่เขากระโจมเลยเส้นชายแดน
เหรอ
เป็นรอยเดินตามถนนรถเลย
เฮ้ย ถนนรถเลยเหรอ
ครับ
แสดงว่ามากลางคืน
น่าจะกลางคืนครับ
เนาะ
ครับ
รอยใหญ่มากผมเห็นรูปรอยใหญ่ตัวผู้
ใหญ่ใหญ่
เหรอ เป็นรอยตัวผู้ใหญ่มากแล้วมายเดย์ไปเห็นเข้า
ใช่ครับตอนนั้นไปเดินสำรวจถ่ายนก
<laughs> ไปถ่ายนก
ใช่รอย
<laughs> ถ่ายนกอีกแล้ว
เจอรอยเท้าเสือ
ครับ
<laughs> แล้วก็พอมาบอกเขาก็ตื่นเต้นกัน
คือตอนนั้นมีการรายงานไปถึงทีมวิจัยเสือด้วยไง
ครับ
เขาก็ส่งกล้องคาเมราแท็บมาให้
อืม
ทีมนี้เลย
อ่า
เพื่อให้ตั้ง
อืม
แต่ว่าไม่กล้าไปตั้งไงใช่ไหมกลัวทหารพม่าจับมันใกล้
ใช่ครับไม่
ใกล้ค่ายพม่ากลัวพม่ามันข้ามเอาไป
ชายแดน ต้องตามไม่ได้นะเสือตัวนั้นที่เขากระโจมอ่ะ
ไม่เอา ไม่กล้า
ยิ่งตอนนี้นี่มันยากละซึ่งสถานการณ์ทางนู้นมันก็ไม่ค่อยดี
ทำไมอ่ะ อ๋อตอนนี้ทางพม่าเขามีปัญหากัน
เลยแบบ ใช่
ไม่แต่เราไม่ต้องกลัวอะไรแล้วเรามีบัตรอะไรเรียบร้อยแล้วไม่ใช่เหรอ
ลง โอ้ถ้าไปทางนู้นมันต้องพูดภาษาเขาได้ด้วยไง
เออเรามาตามเสือเราเป็นนักอนุรักษ์
นั่นแหละ
ก็คือผมจำได้เขาบอกว่าไม่ทางนี้บอกไงก็ไม่เอา
อ่ะ
คือให้ไปตั้งก็ไม่เอาเด็ดขาดคือมันอันตรายเกิน
เออเออเออ
คือพม่าเนี่ยไว้ใจไม่ได้คว้าปั๊บเข้าไปเสร็จเลยอะ
อืม อืมอืมถ้าอยู่ในดินแดนเขาใช่ไหม
ใช่
ก็กลัวเขาจะจับนะเขาไม่ฟังอะไรทั้งนั้นแหละ
แล้วจริงมันน่าเป็นเสือพวกเสือจรเนี่ยฮะเสือผ่านมาผ่านไป
อืม อืมอืม
ไม่ใช่เอ resident ตรงนั้นแหละ
เออก็เขาอาจจะข้ามมาแล้วก็กลับไป
ข้ามมาแล้วก็กลับ
ใช่การสำรวจอาจจะไม่ได้เจออะไรก็ไปตั้ง
อืม ไม่แต่ว่าเซอร์ไพรส์เพราะว่าที่นี่เนี่ยไม่น่าจะมี
ใช่
เสือมานานแล้วนะ
มันไม่น่าจะมีเลย
ครับ
มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นอะไรไปแล้วอ่ะใช่ไหมฮะ
ครับ
คนก็ขึ้นกันไปเยอะ แต่เห็นบอกตอนเด็กๆอ่ะ
อืม
อยากให้เล่าประสบการณ์นี้ให้หน่อยสมัยรุ่นพ่อรุ่นปู่เราเนี่ยยังมีเสืออยู่
เยอะครับ
เยอะเลยเหรอ
ช่วงนั้น
ตอนเด็กๆเห็นบอกพ่อไปละ
ตอนผมอยู่ห้วยมิ
ตอนอยู่ห้วยมิ
ครับ
ห้วยมินี่ฝั่งพม่า
ว่า
ครับอยู่
เห็นพ่อ ล่าเสืออะไรด้วยตอนนั้น
ใช่ครับเมื่อก่อน
เหรอ
ครับ
ก็ไม่กี่สิบปีนี่เองดิ
ประมาณ30 กว่าปีแล้ว
ก็ไม่นานนะถ้าพูดถึงฝั่งนู้นก็ยังมีเสือ
ครับมีครับเมื่อก่อน
เหรอ เหรอเล่าให้ฟังหน่อยพ่อ
ตอนนั้น
ไปล่าเสือยังไง
พ่อผมก็ไปกับเพื่อนเนี่ยแหละก็ไป ล่าเสือแต่
ตั้งใจจะไปล่าเสือหรือจะไปล่าอย่างอื่นมากิน
ไม่ ไปล่ากวางเก้งอะไรเงี้ยนะครับไม่ได้
มาทาน
ใช่ครับก็เป็นปกติของคนในป่า
ครับ
ที่ล่ามากินอะไรเงี้ยเขาทีนี้ก็ไปเจอเสือแล้วเขาก็ยิง
ครับ ใช้ปืนอะไรยิง
แล้วก็ ลูกซองครับ
ลูกซอง
ครับเป็นลูกซองยิงแล้วก็ทีนี้เสือก็ไม่ตาย
เอา
เสือเจ็บก็หนี ทีนี้เขาก็แยกกันหาตามต่ออะไรเงี้ย
ครับ ครับ
แล้วก็ พ่อผมก็ ลงไปในหุบอีกด้านหนึ่งเพื่อตามรอยอะไรเงี้ย
ครับ ครับ ครับ
ส่วนเพื่อนพ่อก็ขึ้นไปอีกด้านหนึ่ง
ครับ
เพื่อแยกกัน
ครับ
อะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้ไกลกันมากอะไรเงี้ย
ครับ
จนพ่อผมก็ไปจะ
ครับ
แอบอยู่แถวๆป่ากล้วย
อุ้ย เสือแอบอยู่เสือซุ่มอยู่
ในร่อง ใช่ครับเสือเจ็บ บาดเจ็บ
รอซัดเลยอะไรเงี้ย
รอแบบเหมือนเขาก็หลบแอบอะไรเงี้ย
ครับ
แต่พ่อผมก็ไปเจอนี่มันเสือมันก็เจ็บอยู่แล้วพวกนี้มัน
ครับ
สู้ทีนี้ ก็กระโจนใส่พ่อผม พ่อผมก็ หลบความหน้าลงเสือมันก็ขี่หลัง
โอ้ยคว่ำหน้าลงแล้วเสือค่อมข้างหลัง
ใช่ครับ
โอ้โห
กัดตรงไหล่เนี่ย
โอ้โห
พ่อผมก็พยายามหลบไม่ให้กัดคออะไรเงี้ย กัดไหล่ทีนี้ไอ้เพื่อนพ่อผมก็ได้ยินเสียงร้องอะไรเงี้ย
ครับ
ก็เลยลงมาช่วยทัน เขาก็ยิงเสือ
ตาย
ตาย
โอ้แต่พ่อโดน
พอเจ็บ ไหล่ฉีกเลย
โอ้ทุกวันนี้ก็ยังเป็นแผลเป็นอยู่
เป็นแผลเป็นอยู่ครับยังเห็นอยู่ชัดเลย
โอ้นี่ประสบการณ์เป็นไงพี่ปุ๋ย
โอ้โหนี่จริงแล้วรอดไม่น่ารอดเลยนะพูดถึงนะถ้านึกถึงตาม
ตัวใหญ่ไหม
แต่ โหนึกถึงตอนนั้นก็
ถ้ามันกัดโดนถ้ามันกัดโดนคอก็เสร็จเลยก๊อบเดียวอยู่เลย
รอดมาได้ไงเนาะ
ก็คือเขางับเขานี่
ปั๊บเดียวเลย
คือธรรมชาติเขานะ
แต่นี่เขา แค่ตรงนี้ไง
อ่า เพราะว่าคอเนี่ยถ้ากัดด้านหลังคอก็หัก
ครับ
เพราะถ้าเคี้ยวเข้าหน้าก็ทะลุเส้นเลือดหลอดลมขาดหมด
ครับ ก็คือเป็นธรรมชาติเขานะเขาคือ
ปอบ มันต้องกัดคอเป็นหลักเลยนะ
ฆ่าเหยื่อเขาก็รู้นะว่าเขาจะกัดตรงนี้
ใช่
วันนี้ไวมากที่พยายามไม่ให้กัดคอ
ใช่
โอ้โหแล้วเพื่อนมาช่วยชีวิตได้ทัน
ครับ
โอ้โหนี่เป็นเหตุการณ์ที่แบบ
เรื่องจริงไม่เหมือนนิยายนะแต่จริงเป็นเรื่องจริง
นี่เรื่องจริงนะเรื่องจริงที่เกิดขึ้น
เรื่องจริงในพานนะแบบ
แสดงว่าเสือนี่โอ้ยไปทำเขาเจ็บนี่เขายิ่ง
นี่แหละ
นะ
อันตรายตอนนี้แหละคนทำไหม
เสือเจ็บเสือมีลูกอะไรเงี้ยโอ้โหน่ากลัว
ไม่สมมุติว่าพ่อตามไม่เจอ ไปเจอคนอื่นเนี่ยก็กัดคนอื่นเนี่ย
ใช่คนนั้นตายแทน
ใช่
เผลอๆ
อย่างดีนะเขารับผิดชอบนะเขา
ถูกไหม
ใช่
ไปตาม เสือเจ็บไล่ตามต่อ ไม่ใช่ว่ากลัวจะไม่กล้านะ
แล้วเวลาล่าเสือได้มาตอนนั้นพ่อเขาไปทำอะไรเอาหนังเอาอะไรเก็บไว้หรือว่า
น่าจะเก็บไว้นะผมไม่แน่ใจเรื่อง
ตอนนั้นเกิดหรือยัง
ตอนนั้นเกิดแล้วยังไม่ค่อยรู้เรื่องเลยตอน 3-4 ขวบ
แต่พ่อเล่าให้ฟังตอนหลังใช่ไหม
ตอนโต พอเล่าให้ฟัง
พ่อเคยปะทะกับเสือแบบนี้กี่ครั้ง
เท่าที่รู้แค่ครั้งเดียว
โอ้ครั้งเดียวก็ยากเลยนะ
โอ้เกินพอแล้วคงไม่โชคดีซ้ำซ้อน
พี่ปุ๋ย รอดมาได้ โอ้โหก็คือตอนนั้นน่ะใช้ชีวิตแบบอยู่ในป่าเลย
ใช่ครับ
เงินไม่จำเป็นต้องมี
ไม่มีแล้วตอนนั้น
ไม่ต้องใช้
ไม่ได้ใช้
คือแล้วเรากินอะไรฮะอยู่ในป่า
ส่วนใหญ่ก็ถ้าข้าวก็ปลูกเองอะไรเงี้ย
ปลูกข้าวเอง
ใช่ส่วนพวกกับข้าวก็ถ้าเป็นเนื้อก็ล่าเอา พวกผักอะไรก็ปลูกกินเองอะไรเงี้ย มันก็อาจจะมีบ้างที่ต้องซื้อพวกเกลือชูรสกะปิ อะไรพวกเนี้ย
ครับ
ต้องซื้อ
ครับ แต่ส่วนใหญ่เราก็หาเองในป่า
ส่วนใหญ่ ใช่
ก็ใช้ชีวิตแบบวิถีคนในป่าเลยนะ
กะเหรี่ยงป่าเลยแล้วแท้ๆเลย
เงินไม่มีความหมายกับเราเลย
อืม
นะ โอ้แต่พอตอนหลังพอเรามาอยู่เมืองเราก็ได้เรียนรู้ชีวิตแล้วก็มาเป็นช่างภาพ
ครับ
นะภาพแรกที่ได้มาของเสือก็โอ้โหเป็นภาพในตำนานเลยตัวนั้นใหญ่ไหมที่ถ่ายได้อะ ใหญ่ไหม
ผมรู้สึกว่าใหญ่นะแต่
ใหญ่เลยเป็นเสือหนุ่มใหญ่เลย
ไม่รู้ว่าใหญ่สุดนี้มันขนาดไหนตัวจริงๆที่ใหญ่สุดผมก็ไม่เคยเจอในป่า
เวลาเห็น
<laughs> แต่แค่
ในสวนสัตว์อ่ะเห็นในสวนสัตว์เนี่ยเบลเลอร์เลยอ่ะ200 โลอ่ะ
ใช่นี่ระยะใกล้ๆเงี้ยมันจะเห็นขนาดแท้จริงไงมันใกล้ขนาดนี้
ใกล้มาก
จากยืนแล้วสูงประมาณ กล้องนี้นะมั้ง
อืม
เกือบกล้อง
โอ้โหสูง นั่นมันก็จะ1.50 เมตรอยู่แล้ว1.20 เมตรอ่ะคงไม่เล็กอ่ะ
ยืนสี่ขาเหรอครับยืน
เป็น
สี่ขา
สี่ขาสูงได้กล้องเลยนะพี่
ไม่ได้หมอบนะยืนเฉยๆนะ
ยืน
อืม
ยืนอยู่พี่ปุ๋ยอ้าวแล้วภาพอื่นๆที่ภูมิใจ
ถ้าหมอบก็
ของมายเดย์
ภาพอื่นๆใช่ไหมครับมันก็
ที่ภูมิใจ
จะมีตอนถ่ายเสือดาว
เสือดาว ภาพไหนฮะ
จะเป็นภาพ
เดี๋ยวให้เล่าเรื่องราวของเสือดาว ภาพนี้เป็นความลับอีกไหมเนี่ย
ภาพ เปิด
ไม่รับแล้วครับ
อันนี้เคยโชว์บ้าง
อันนี้เคยโชว์แล้วนะฮะ
<laughs> เคยโชว์ครับ
เสือ
โอ้เป็นเสือดาวไล่ลูกกวาง
ซึ่ง
ครับ
ไม่ใช่ครับเก้ง
ออกเก้ง
เก่งเก่ง
นี่นะฮะ
ครับ
ซึ่งผมบอกแล้วว่าเป็นภาพของที่ผมนะดีที่สุดในเมืองไทยที่เคยมีมา
เหรอ
ภาพเสือดาวภาพ
ภาพนี้นะฮะ
ใช่ครับเพราะไอ้ชั้นเนี้ยก็มีคนเดียวเลยครับที่ถ่ายได้ ไม่เคยมี
กว่าจะได้ภาพนี้มาเป็นไง
แรกๆเลยคือ วันนั้นอะที่เข้าไปอะคือผมได้ของเล่นใหม่
เออ
ซึ่งเป็นตัวรีโมทกด
ครับ
เซ็นเซอร์ชัตเตอร์อะไรเงี้ย
ครับ
ก็เลยเอาเนี่ยแหละกล้องตัวนี้แต่เป็นเลน
ครับ
24 fix เลย
เล็ก
ครับแล้วก็ไปตั้งไว้ตรงโป่งเลย ก็ตั้งไว้แล้วก็เช็คลมเช็คอะไรอย่างเงี้ยก็โอเค
ฮะ
ก็ตั้งทิ้งไว้แล้วผมก็เดินไปหลบทางด้านที่ลมพัดไปด้านหลังต้นไม้
ครับ
ก็แอบอยู่ต้นไม้ต้นใหญ่เหมือนกัน
ฮะ
แอบอยู่สักพักผมก็ได้ยินเสียงเพราะพระเพราะพระโป่งมันจะมีน้ำ
ฮะ
หน่อยๆใช่ไหม
ฮะ
เก้งเดินมามันก็ลงไปมันดึงขาขึ้นมามันก็จะดังปรบ
อ่า
ปรบ
อ่า
อะไรเงี้ย
อ่า
เฮ้ยมีเก้งมา
เออ
ผมก็กดแชะแชะ กดไปเรื่อยๆกดไปพักไปดูกริยาหรือท่าทางของเก้งอะไรเงี้ยก็ดู
ฮะ
กดกด
ฮะ
แล้วก็ กำลังเก้งสองตัวกำลังเดินขึ้นเหมือนจะเดินขึ้นข้างบนหน่อยเดินติดกันคู่กัน
ครับ
สองตัว
ครับ
ผมก็กดกดกด จนแบบกดรอบสุดท้ายคือหลายรูปอยู่ แบบกดค้างแชะแชะแชะ
ครับ
ช่วงที่ผมกดเนี่ยผมก็มองไป แล้วมัน เหมือนมีอะไรแฟบแฟบเดียวตอนนั้นผมยังไม่รู้
ฮะ ฮะ
ว่าคืออะไรแล้วเก้งมันก็หนี
ฮะ อ่า
เก้งหนีปุ๊บผมก็กดอยู่นะแล้วก็ผมก็ชะเง้อหน้ามาดู
ฮะ
เอ๊ะอะไรวะ แล้วผมก็พยายามสอดส่องรอบๆตรงโป่งอะ
ฮะ ฮะ
อะไรมันเหลืองๆจุดๆดำๆเอ๊ะ ผมก็ ลุกขึ้นจากหลังต้นไม้
ฮะ ฮะ
ยืนชะเง้อดูเอ้า เสือดาว
เออ
กัดเก้งอยู่อะ
เออ
แล้วก็ผมก็เฮ้ยทำไงดี
เออ
ผมก็กดต่อ
ฮะ
ทั้งกดต่อแต่เสือดาวมันดันหลุดเฟรมไปแล้วไง
ครับ
ผมก็กดทีเนี้ย
ฮะ
เอ๊ะทำยังไงดีนะ ก็เลยแบบเอ๊ะรอก่อนแป๊บหนึ่งมันกำลังจัดการกับเหยื่อที่ได้มาอยู่
ฮะ ฮะ
ให้ตายอะไรเงี้ย
ฮะ
ก็รอผมก็คอยดู จนเหยื่อตาย
ครับ
แล้วทีเนี้ยมันลากแบบหูเสือดาวอะ
เออ
เหมือนแรงมันดีมากเลยนะมันลากเหมือนไม่หนักอะ
เออ <laughs>
ลากเดินไปกัดตรงคอเก้ง
ฮะ ฮะ
ลากไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ฮะ
นี่ผมหายแวบไปในป่าหน่อยหนึ่ง
ฮะ
ผมก็เลยไปเก็บกล้องทีนี้
ฮะ
เอ๊ะไม่ได้มันต้อง ตามดูอีก ทีนี้ตามดูตามไปตามมา ตอนแรกก็ไม่เจ
ฮะ
อทำไงดี
ตามอะไรอ่ะตามอะไรไป
ตามรอยเท้าไปอะไรเงี้ย
อืม อืม
ร่องรอยที่มันลากเก้งไปอะไรเงี้ยก็ตามไปแป๊บหนึ่งก็ลึกๆก็เหมือนจะกลัว
เออเออเออ
แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ต้องตามไปอีก
ตัวใหญ่ไหมเสือดาว
ตัวไม่ค่อยใหญ่ครับ
ครับ
ก็ตามไปเรื่อยๆจนมีพุ่มไม้
ครับ
ใต้พุ่มไม้จะมีท่อนไม้ที่ตายอยู่
ครับ
ท่อนใหญ่อยู่ผมก็ไล่หา ผมมุดแหวกหญ้าเข้าไป ก็เจอเก้งที่มันกัดตายไว้อยู่ใต้ขอนไม้
ฮะ ฮะ ฮะ
นี้ทำไง
มันทิ้งเอาไว้
ทิ้งเอาไว้ครับ
เพื่อจะกลับมากินอีก
มันกินหรือยัง
ตอนนั้นยัง
ยังด้วยโอ้
เห มือนได้กลิ่นผมหรือเห็นผมอะไรเงี้ยหนีไปก่อน
หนีก่อน
เออ
แล้วก็ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ ซากก็ยังอยู่ตรงนี้
อืม
กล้องก็มีแค่ตัวเดียว
อืม
อะไรเงี้ย คิดไปคิดมาเอ๊ะกลับไปเอากล้องอีกตัวหนึ่ง
อืม
แล้วก็มาเฝ้าต่ออะไรเงี้ย
อืม
เฝ้าแบบจะไปไอ้นี่ก็ใกล้เกินก็ไม่ได้
อืม
เลยแบบ เอ๊ะทำไงดีนะ ก็เลยตัดสินใจ ไปตั้งใกล้ๆเหยื่อเลย
ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ